โยโฮสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ map Anime Last Stand นะครับ ก็อันนี้จะเป็น Noob to Pro EP ที่ 9 แต่ว่าจริงๆ ผมอยากจะเปิดคลิปเป็นอัปเดตแทนนะ เพราะผมอยากจะแยกเนาะไอ้ Noob to Pro ก็แยกเป็น Noob to Pro อันนี้ก็เป็นอัปเดตละกัน ก็แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ คุณกำลังประสบปัญหาอยากโหดแต่ไม่มีเวลาใช่หรือไม่ ถ้าใช่ผมขอแนะนำร้าน FZ Shop มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม มีบริการ gift game pass ทุก map ไม่ว่าจะเป็น map Blue Lock Rival map Anime Vanguard มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Anime Last Stand Anime Vanguard Arise Crossover และยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ได้ที่ใต้คำอธิบายคลิปเลยครับ โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้นะครับก็จะเป็นมีตัวละครมาใหม่ทั้งหมด 10 unit นะครับ รวมทั้ง EVO และไม่ EVO เนาะ ก็จะมีตัวละครเป็นธีมนะครับของ Easter Egg นั่นเอง หรืออัปเดตนี้ก็คืออัปเดต Easter Hunt นั่นเองคือหรือล่าไข่นั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้ก็อยู่นานอยู่นะครับ เพราะว่ามีเวลาทั้งหมดต้อง 34 วันเนาะ ก็มาดูกันทีละอย่างเลยว่าครับ ก็คือมี New Capsule นะครับ มี Battle Pass ใหม่นะ แล้วก็มี เช็คอินด้วยนะครับ โอ้โห มี Spring Check In มี Weekly Shop นะครับ แล้วก็มีโค้ดนั่นเอง เดี๋ยวโค้ดผมจะใส่มาในใต้ description ให้เนาะ เอามาดูแต่ละอย่างก่อนดีกว่าครับ ก็เริ่มที่จากตัวนี้นะครับ Easter Egg นั่นเอง Easter Egg นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอธิบายนะ Easter Egg คืออะไร ก็คือจะมีEaster Egg have start to spawn all ก็คือมี Easter Egg เกิดขึ้นทั่วๆของ map Anime Last Stand นะครับ ซึ่งไข่เล็ก ก็จะ drop low chance for any enemy ก็คือ drop จากตัวละครทุกตัวใน game mode นั่นเอง แบบ drop ระดับ drop แบบโอกาสต่ำนะครับ แล้วก็ใส่ตัวละครหรือ skin เพื่อเพิ่มโอกาสนั่นเองเอาคือก็คือเล่นโหมดเนี้ย ก็จะมีโอกาส drop ไข่นะฮะ แล้วไข่ก็จะมี skin ซึ่งแล้วก็ตัวละครเนาะ ซึ่งพอได้ skin หรือตัวละครมาแล้วก็จะได้ buff นะครับ ซึ่งไข่เอานี่ไง ใส่ถ้าใช้ตัวนี้ก็อาจจะเพิ่มโอกาสออกไข่เล็ก 10%อย่างนี้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ต่อไปก็ทุกๆ 30 นาทีนะครับEaster Breach จะ spawn ขึ้นนะครับ สุ่มในโลก2ล็อบบี้เนาะ Easter Breach นั้นจะเป็นการ challenge กับ Easter Devil แล้วก็ลูกสมุนของเขานะครับ ถ้าเกิดผ่านรอดชีวิตได้เนี่ยก็คือเหมือนกับผ่าน 35 wave นะครับ แล้วก็จัดการไอ้ Terrifying Easter Devil ด้วยตัวเอง himself นี่น่าจะเป็นคนจัดการบอสก็คือตีบอสนั่นเอง ก็จะมีโอกาสที่จะได้ไข่ Easter ลูกใหญ่ เพื่อจะได้ exclusive นะครับ อ๋อ ให้มองหานะครับทุกๆ30 นาทีแล้วก็จะมีเวลาเปิดประตูแค่ 5 นาทีเท่านั้นแล้วมันจะหายไปนั่นเอง ทุก30 นาทีก็จะมีประตูขึ้นมานะครับอาจจะตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่า Extreme Beach Spawn น่าจะเป็นตรงนี้นะ พอครบเวลาเนี่ยพอตรงนี้มันหมดปุ๊บเหลือศูนย์ปึ้ง แล้วก็จะมีประตูขึ้นมานะครับเป็นประตูสีชมพูชมพูเนาะ ผมไม่ได้มีภาพให้ดูเนาะ ก็อาจจะเป็นประตูนะครับขึ้นมาแล้วเราก็ เข้าไปในประตูแล้วก็จะมี35 เวฟถ้าเกิดจบก็จะได้ มีโอกาสได้ไข่ อ๋อได้ไข่เลยนะคิดว่าน่าจะได้ไข่ใหญ่เลยนะครับไข่ใหญ่ก็คือใบนี้ นั่นเอง ก็ถ้าเกิดเล่นโหมดปกติแบบไม่รอประตูเนี่ยไข่ใหญ่ก็จะมีโอกาส 1% นะ เอ้ย 50% เลยเหรอ โอ้ 50-50 เลยเหรอ ก็โอเคนะผมว่า 50-50 ก็โอ้กดเข้ามาแล้วก็เข้ามาเลยฮะ เดี๋ยวเรายังไม่มาดูกันดีกว่าไหนก็แวะเข้ามาแล้วผมไม่รู้ว่ามันกดเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาเลยเนาะ เดี๋ยวแวะมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงโหมดนี้ ยังไม่ได้พูดถึงตัวละครใหม่เลยว่ามีอะไรบ้างโอ้ map ก็น่ารักดีนะครับ อันนี้ quest ของ โซโล่เนาะไอ้ซงจินอูยังทำไม่เสร็จเลยนะ อ๋อก็สวยดีนะก็ดูน่ารักดู น่ารักดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอ้ กระต่ายอีเตอร์นะน่าจะเป็นกระต่ายอีเตอร์เลือดเยอะไหมเนี่ย อุ้ย40 ล้านนะ อุ้ยถือว่ายากนะครับผมมองว่ายากอยู่นะ40 ล้าน ใช้ได้เลยนะทุกคน อาจจะต้องใช้ตัวเก่งๆนะ35 wave แสดงว่าโหมดยากนี่น่าจะยากอยู่นะครับผมคิดว่า น่าจะยากเนาะ โอเคเราก็ไปต่อกันที่ตัวละครที่เข้ามาใหม่นั่นเองก็จะมีนะครับที่เห็นเลยก็มีไอควีนนะครับ1นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ Red Eye ตัวบลูมานะครับเดี๋ยวดูในนี้ดีกว่าน่าจะง่ายอ่ะ10 ตัว ก็3แล้วเนาะ4นะครับอันนี้ก็คือ Red Eye Evo นะครับ5น่าจะเป็นมาจากโจโจ้เนาะ บิสซี่6ก็คือ ไอควีน Evo 7มาโดกะ Evo 8บูมา Evo อ๋อนี่คือใส่ชุด ก็มี8ตัว แล้วก็เป็น skin เนาะ skin 3อัน skin 4อัน5อัน skin 6อัน <laughs> skin โอ้โห skin กินโฮจิน โอ้น่ารักเชียวมีโกโจนะครับมี ไอกาโร่นะครับบูมาแล้วก็ บินิมารุนะครับแล้วก็ตัวเอเลสไอแล้วก็โอเคนะครับทั้งหมดก็คือ ก็เห็น8ตัวเองนะ อ๋อ8ก็มีอ๋อต้องมีมารุกะร่างแรกก็เป็น9เนาะ แล้วตัวที่10คือตัวอะไร ตัวที่10คือหรืออ๋ออาจจะเป็นอันนี้ EVO นะไอตัวนี้ EVO น่าจะเป็นตัวที่10นั่นเอง ก็ของ EVO ก็น่าจะได้จากตรงนี้เนาะแล้วก็ไข่ก็น่าจะเปิดจากตรงนี้ ซึ่งพวกนี้น่าจะได้จาก game mode เนาะอ๋อ game mode ที่หมายถึงก็คือ small small คืออันนี้ แล้วก็ ไข่เล็กไข่ใหญ่ไข่เล็กก็คือเอามาใช้แลกใน shop เหรอ อ๋อไข่เล็กคือฟาร์มมาแลกเพื่อนแลกใน shop นะครับ ซึ่งอ๋อไข่ใหญ่ก็มาแลกเหมือนกัน อ๋อ แต่ว่าไข่ใหญ่จะได้เปิดอันนี้ใช่ไหม อ๋ออันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกันนะผมว่าอันเดียวกันเนาะ แล้วไข่ใหญ่ หรือมันเปิดได้เลย ผมไม่แน่ใจว่าไข่ใหญ่นี่สามารถเปิดได้เลยไหม ไม่แน่ใจนะครับทุกคน แล้วก็ Battle Pass เนาะแล้วก็ login ที่พูดถึงนั่นเองโอ้ต้อง login ด้วย อ๋อ1 ชั่วโมงนะ1 ชั่วโมงเพื่ออยู่ในแอป1 ชั่วโมงเพื่อที่จะ login ซึ่งของรางวัลก็โอเคนะผมมองว่า ดีนะ วันสุดท้ายได้15นะครับโอ้โหแสดงว่านี้ได้ตั้ง40เลยนะ perfect แต่ก็ฟาร์มมาได้หมดแล้วครับจริงๆแล้วพวกนี้ ก็ดีของฟรีดีอยู่แล้วนะครับ อ๋อ โอเคอัปเดตนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ตัวละครที่ น่าจะเป็นแต้มตรงนี้น่าจะไม่สามารถซื้อได้เนาะ โอเคไหนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้เดี๋ยวโค้ดก็จะแปะไว้ให้ด้านล่างเนาะ แล้วก็มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่ผมบอกว่าจะทำ godly ตัวแรกเป็นทรงนะครับตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้ว1 2นะครับอันนี้ยังไม่เสร็จเนาะอันนี้ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคือเสร็จไป3 quest แล้วแหละแต่จริงๆผมคิดว่าอันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ quest ที่เงินเนี่ยผมน่าจะมีเงินเยอะอยู่ นี่นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะ แล้วก็อัปเดตนิดนึงตรงที่ว่าตอนนี้ผมได้ตัวละคร โซโล่มานะครับก็คือ เป็นตัว นี่นะครับอยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับได้มาแล้ว1นะครับเหลืออีก2เนาะ ซึ่งก็ต้องไปหากันนะครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยผมอาจจะเดี๋ยวผมเล่นไป16รอบแล้วยังไม่มีเวลาเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะหา2ตัวนี้มาให้ดูแล้วเดี๋ยว EVO แล้วเดี๋ยวก็จะทำเป็น ทรง godly เนาะเป็นตัวแรกแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จินโมริเนาะ ส่วน reroll นะครับอัปเดตหน่อย หลังจากที่ผมบอกว่าจะแจกตอนนี้มี1,000เดียวนะเดี๋ยวต้องไปหาอีกมี 2,000 เนาะต้องหา reroll มาให้อีกทั้งหมด เท่าไหร่วะ 8,000 นะครับก็ยาวไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่ามีปัญหา อยากจะสอบถามตรงไหนนะครับหรืออยากรู้อะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลย ถ้าผมรู้ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับโอ้ยนี่พอดีเลยประตูเปิดพอดีแวะไปดูหน่อยละกัน นี่ครับมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ5นาทีนะครับประตูน่าจะใหญ่อยู่นะ อยู่ไหนเอ่ยโลก2เขาบอกโลก2คือโลกที่เราอยู่เนาะ ขออนุญาตวิ่งหาหน่อยนะทุกคน ประตูโลกต่อ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ นี่คนนะครับ เอ อยู่ไหนวะ เอ ทุกคน ผมว่าผมหาไม่เจอแน่เลยทุกคน อันนั้นเหรอ อันนั้นมัน Extreme หรือเปล่า Extreme นะครับ แสงวูบวาบวูบวาบนะ นี่นะ ไม่เจอฮะ ไม่ใช่ฮะ เท่จริงๆ ไปต่อนะครับ เอ๊ะ ไปเกิดตรงไหนนี่ <coughs> เฮ้ ประตูเกิดตรงไหนทุกคน มีใครเห็นไหม หลบเหรอ ไม่ใช่ เข้าไปไม่ได้ ตรงซัมมอนก็ไม่น่าใช่นะ หาไม่เจอครับทุกคน โอ้ อันนี้โลก2แล้วถูกแล้ว เอาแล้วทุกคน หรือผมตาบอดหรืออะไร เฮ้ ไหนล่ะ ประตูอยู่ไหน หรือว่ากดจากตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน นี่ไม่น่าใช่ อันนี้ไม่น่าใช่ เอ๊ะ เหลือ1 นาทีทุกคน เหลือ1 นาที จะซ่อนอยู่ตรงไหนล่ะ Oh my gosh ทุกคน Oh my gosh อันนี้แคน อันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย ทำไมผมหาไม่เจอทุกคน อันนี้โลก2แหละถูกแล้ว ไหนล่ะประตู Extreme Boost ไม่น่าใช่อันนี้ อยู่ข้างบนเหรอ ไม่น่าจะไปซ่อนที่ไหนไกลนะทุกคน ไม่น่าซ่อน เอ๊ะ ประตูน่าจะหาได้ง่ายหรือเปล่า ทำไมผมถึงหาไม่เจอ ทุกคน เอาละ อดให้คนดูได้เห็นเลยนะครับ น่าจะเป็นประตู อันนี้น่าจะเป็นโลก2ถูกไหม มันอยู่โลก2 เออ ถูกแล้ว นี่เราอยู่โลก2นี่ เออ ทุกคน <laughs> โกะเลยผมหาไม่เจอนะครับ โอ้ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ ผมไม่รู้เลย เดี๋ยวลองถามสิ Where is Extreme อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนเหลือ15วิสุดท้ายทุกคน ไม่เจอนะครับ ไม่เจอจริงๆเนาะ เกมอาจจะไปซ่อนตรงไหนไม่รู้นะครับ ก็เราหาไม่เจอนะทุกคน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตามันเป็นประมาณไหนนะครับ อ๋อ ยังไม่เกิดนี่นะ อ๋อ นี่เพิ่งเกิด โอ้ นี่ไง นี่ครับ โอ้ ลืมนะครับ เมื่อกี้มันแปลว่า spawn เนาะ despawn คือมันกำลังจะหายไปนะครับ โอเค อันนี้เขินก็เดิมอีกนะ อ่านผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ก็นี่ครับ พอเวลามันหมด 30 นาทีแล้วมันจะอยู่นะครับ เกิดมาเป็นประตูแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีมาโดกะนะครับ มีตัวนี้ตัวนี้ โอเค ตามนั้นนะครับ นี่นั่นเองนะฮะ เราจะมีไข่ อ๋อ ไข่ใหญ่นะครับ อ๋อ จะเป็นแบบไข่เล็กไข่ใหญ่ก็เหมือนกันนะฮะ แต่มีมาโดกะเพิ่มมานั่นเอง ก็ 40 ครั้งการันตี อันนี้ไม่มีการันตีนะ ทั้งบูมาทั้งอันนี้ไม่มีการันตี โอเคนะครับ ก็เขินนิดหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ยืดยาวมากเลยคลิปนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ